สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกลับมาพบกันกับเอิญเช่นเคยนะคะ ที่ช่อง S P Center Car ขงเบ้งวันนี้นะคะมากับรถครอบครัวสวยๆเลยนะคะสำหรับคันด้านหลังเอิญเป็นตัว TOYOTA FORTUNER สองจุดห้า ตัว G V N Turbo นะคะคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะทุกคนต้องบอกก่อนว่ารถสวยมากเป็นรถปี สองพันสิบสอง นะคะเลขไมล์ตัวรถคันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะที่สำคัญไปกว่านั้นราคาของคันนี้จับต้องได้แน่นอนนะคะเพียง ห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะใครที่กำลังมองหาหรือสนใจของคันนี้นะคะค่างวดในการผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท เจ็ดสิบสอง งวดนะคะจัดได้เต็มเริ่มต้นที่ฟรีดาวนะคะใครที่อยากได้เงื่อนไขออกรถศูนย์บาทนะคะแนะนำว่าติดต่อหาเอิญได้เลยนะคะผ่านเบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หก เก้า สาม แปด แปด สี่ นะคะสามารถแอดไลน์มาหาเอิญเบอร์นี้ได้เลยนะคะออกรถกับเอิญนะคะมีรับประกันหลังการขายให้ด้วยสามเดือนเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นประกันเครื่องเกียร์เครื่องยนต์ระบบแอร์ระบบไฟดูแลให้กับคุณลูกค้าเลยนะคะเต็มๆเลยออกรถกับเอิญนะคะมีรับประกันหลังการขายให้นะคะและที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะมีช่วยเหลือฉุกเฉินให้กับคุณลูกค้าด้วยหนึ่งปีนะคะช่วยเหลือฉุกเฉินกรณีที่รถนะคะน้ำมันหมดกลางทางหรือว่าตัวรถนะคะยางแตกนะคะของเราก็มีในส่วนของการเปลี่ยนให้แล้วก็มีในส่วนของถ้าเกิดลูกค้าขับรถทางไกลไปต่างจังหวัดนะคะของเอิญนะคะก็มีรถสไลด์ไปยกให้ด้วยนะคะบอกเลยว่ารับประกันให้อีกหนึ่งปีเลยนะคะตัวนี้ก็แถมให้กับคุณลูกค้าที่ดูมาจากช่องของเอิญนั่นเองเดี๋ยวเอิญจะพาไปดู body นะคะภายนอกภายในตัวรถนะคะของคันนี้ก็เลยดีกว่าเดี๋ยวเราไปชมตัวรถนะคะของคันนี้กันเลยไปดูรถกัน พามาชมนะคะตัวนี้นะคะมาพร้อมกับตัวไฟหน้าโปรเจคเตอร์กระจังด้านหน้าเป็นแบบโครเมียมนะคะมีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้เรียบร้อยเลยนะคะตัวรถสวยมากต้องบอกก่อนว่ายังไม่ได้ปรับสภาพนะคะคันนี้ล้างทำความสะอาดอย่างเดียวนะยังไม่ได้เก็บรายละเอียดนะคะแต่ต้องบอกก่อนว่าของเอิญนะคะเก็บรายละเอียดให้กับคุณลูกค้านะนี่ตัวนี้นะคะมาพร้อมล้อแม็กนะคะที่จะได้หัวน็อตหกรูแบบนี้เลยบันไดด้านข้างนะคะก็อยู่ครบนะคะพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวกระจกมองข้างมีมาให้เรียบร้อยติดฟิล์มขนาดประมาณแปดสิบมาให้รอบคันเลยนะคะพร้อมคิ้วกันศาสตร์ของ Fortuner ก็ติดมาให้เรียบร้อยเลยนี่สวยๆรายละเอียดแบบนี้เลยนะ บอกเลยสวยจริงนะคะล้อแม็กนะคะไม่มีร่องรอยของการเกยฟุตบาทเลยนะคะหัวน็อตเดิมๆหกรูแบบนี้เลยสเกิร์ตด้านหน้าแล้วก็สเกิร์ตด้านหลังนะคะก็อยู่ครบเลยนะพร้อมกับตัวด้านหลังนะคะเป็นแบบไฟท้ายนะคะทรงกลมโดนัทแบบนี้เลยนะคะหลอดไส้ฮาโลเจนรุ่นย่อยของคันนี้เป็นตัว G นะคะมีเซ็นเซอร์ด้านท้ายมาให้อีกสองจุดไฟทับทิมคู่หลังอีกสองจุดนะคะพร้อมกับตัวคาดกระโปรงด้านหลังเป็นโครเมียมโลโก้นะคะของ Toyota Fortuner ก็อยู่ครบแบบนี้เลยนี่ รุ่นย่อยนะคะของคันนี้นะคะเป็นตัว วี เอ็น Turbo นะ สวยๆเลยนะคะ มีที่ปัดน้ำฝนด้านหลังที่ ไล่ฝ้าด้านหลังนะคะ พร้อมสปอยเลอร์ด้านหลัง แล้วก็มีในส่วนของไฟเบรกดวงที่สามมาให้เรียบร้อยเลย ด้านหลังของคันนี้เขาเป็นท้ายแมนนวลนะคะ ภายในตัวรถเป็นสีเบจแบบนี้นะคะ พร้อมผ้ายางปูมาให้ของ Fortuner ก็มีมาให้เรียบร้อยเลย รายละเอียดโครงสร้างนะคะของตัวรถหัวน็อตเดิมๆเม็ดอาร์คเรียงกันสวยๆแบบนี้นะคะ หัวน็อตเดิมๆไม่มีขยับไม่มีไขไม่มีถอดเลยนะคะทุกคนรถสวยมาก คัดเกรด A มาให้เลยนะคะ รับประกันโครงสร้างให้เลยว่าไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำไม่มีไฟไหม้ไม่ตัดต่อเลขเครื่องเลขถังนะ ตัวนี้นะคะมีแอร์ราวนะคะ บนเพดานมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ ทุกจุดไม่ต้องกลัวร้อนไม่ต้องแย่งกันเลยนะ นี่ Fortuner เขาจะเป็นพับเบาะด้านข้างนะคะ ซ้ายขึ้นซ้ายขวาขึ้นขวานะคะ แบบนี้เลยแล้วก็มีพรมนะคะ ปูภายในรถมาให้เรียบร้อยเช่นเดียวกัน อันนี้ในส่วนของภายในตัวรถด้านหลังก็ถือว่าสวยๆเลยนะคะ ขนาดรถคันนี้ยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ นี่ ปรับสภาพมารับรองว่าสวยกว่าตอนนี้นะคะ แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยด้วย นี่ให้เห็นรายละเอียดกันเลยนะคะ รถสวยเกรด A เลยนะคะ ให้เห็นกันเลย แม็กสวยทั้งสี่เส้นเลยนะ ไม่มีร่องรอยของการเกยฟุตบาททั้งสี่เส้นเลยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูในส่วนภายในตัวรถนะคะ ของคันนี้กันเลยดีกว่าไปชมภายในกัน พามาชมในส่วนของภายในตัวรถกันเลยนะคะ มาพร้อมกับตัวกระจกออโต้คนขับนะคะเซ็นทรัลล็อกรถปลดล็อกมีมาให้เรียบร้อยที่จับประตูภายในเป็นแบบโครเมียมนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับตัวกระจกพับไฟฟ้าปรับออโต้ในเรนกระจกได้นะคะพวงมาลัยเป็นแบบมัลติฟังก์ชันหนึ่งฝั่งเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนช่องได้เลยนี่ หน้าปัดตัวรถ จอนะคะของคันนี้เป็นตัว ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ แล้วก็ Air Analog พร้อมกับตัวเกียร์นะคะ เป็นเกียร์แมนนวลแบบนี้เลย นี่ภายในคันนี้เป็นเบาะหนังนะคะ สีเบจ ภายในรถเป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ เป็นเบาะเดิมๆของตัวรถเลย ไม่ยุบไม่ย้วยไม่เปื่อยไม่ฉีกไม่ขาดนะคะ สวยเดิมแบบนี้เลยนะ เพดานตัวรถนะคะ ขนาดรถปี สองพันสิบสอง เพดานยังไม่มีนะคะ ยันอักขระใดๆนะคะ ของคันนี้ถือว่าสวยจริง เดิมจริง ภายในกริบเลยนะคะ ไม่ช้ำเลยนะ ใครที่แบบอยากมาดูรถนะคะ ร้านตั้งอยู่ที่เสรีไทย เจ็ดสิบ มีนบุรีกรุงเทพนะคะ เต็นท์เปิดทุกวันนะคะ เปิดทำการตั้งแต่เวลา เก้าโมงจนถึง หกโมงเย็นเลยนะคะ สามารถโทรนัดหมายหาเอิญนะคะ ผ่านเบอร์โทรที่หน้าจอเพื่อมาดูรถคันนี้ได้เลย แนะนำนะคะ ถ้าเกิดอยากเข้ามาดูโทรหาเอิญก่อนนะ จะได้เช็คสต็อกก่อนนะคะ ว่ารถอยู่หรือเปล่า เพราะว่าบางทีนะคะ อาจจะยกย้ายไปอีกสาขาหนึ่งนะคะ เพราะว่าของเอิญนะคะ มีค่อนข้างหลายสาขาเลย ไม่ว่าจะเป็นรามอินทราเก้าสิบ หรือว่าเสรีไทย หกสิบสี่ นะคะ แต่ว่าวันนี้เอิญอยู่ที่สำนักงานใหญ่นะคะ เสรีไทย เจ็ดสิบ นั่นเองนะคะ ก็มีรถให้กับลูกค้าได้เลือกเยอะมากๆ เช่นเดียวกันอ่ะต้องบอกเลยอยากเข้ามาดูโทรนัดหมายก่อนนะทุกคน เพราะว่า จะได้นะคะเตรียมรถไว้ให้กับคุณลูกค้าได้ดูด้วย เพราะบางทีนะคะ ถ้าเกิดว่าส่งเก็บรายละเอียดนะคะ ก็อาจจะไม่อยู่นะคะ ก็แนะนำว่าโทรมานัดก่อนเพื่อที่จะมาดูคันนี้ แต่ถ้าเกิดลูกค้าไม่สะดวกเดินทางมานะคะ ก็สามารถวิดีโอคอลนะคะ มาดูรถคันนี้กับเอิญได้นะคะ แล้วก็อยู่ต่างจังหวัดออกได้เหมือนกันนะคะ ทุกคน อยู่ต่างจังหวัดออกได้นะ มีเครดิตไม่มีเครดิตเรามาคุยรายละเอียดกันก่อนได้ เพราะว่าคันนี้ยอดจัดไฟแนนซ์เขาได้เต็มได้ล้นนะคะ ออกรถได้เลยศูนย์บาทนะคะ ทุกคนค่ะบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆ เดี๋ยวเอิญเปิดตัวห้องเครื่องให้ดูกันเลยดีกว่าคันนี้ไปชมห้องเครื่องกัน ในส่วนของตัวห้องเครื่องคันนี้นะคะคันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดห้า เครื่องดีเซลนั่นเอง ตัวนี้เป็นตัว ดี โฟร์ ดี นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวฝาครอบเครื่องเดิมๆแบบนี้เลย รายละเอียดโครงสร้างตัวรถนะคะ ก็เดิมๆแบบที่คุณลูกค้าได้เห็นในคลิปเลยนะว่ารถนะคะบอดี้เขาเดิมจริงๆ รายละเอียดของแต่ละจุดนะคะ ก็อยู่ครบ อันนี้คันด้านหน้าตัวรถนะคะ สวยเดิมมาก น็อตนะคะ ที่แก้มตัวรถไม่มีขยับ ไม่มีไข ไม่มีถอดเลยนะคะ ทุกคนนี่ น็อตเดิมๆเลยนะ ให้เห็นกันเลย แต่ต้องบอกก่อนว่าฝากระโปรงอาจจะเคยมีเก็บนะคะ พวกเก็บสีนะคะ ถามว่าทำไมถึงเก็บอาจจะเป็นรอยขี้นกนะ เพราะว่ารถเป็นสีขาวนั่นเอง อันนี้เคยมีไขนะคะ แต่ว่าให้ดูนะคะ แล้วก็รับประกันว่าเดิมแน่นอน โตโยต้านะคะ เดิมๆเลยนะ ฝากระโปรงเดิมนะคะ ให้เห็นกันเลย แผ่นกันความร้อนเขาอยู่ครบแบบนี้เลยนะคะ ทุกคน นี่ ตัวเครื่องเป็นหัวใจหลักของรถนะคะ ก็ให้เห็นกันเลยว่ามาร์คแต้มสีโรงงานก็ยังอยู่นะคะ บางจุดหัวน็อตนะคะ เดิมๆไม่มีขยับไม่มีไขไม่มีถอดนะคะ ที่สำคัญไปกว่านั้นตัวนี้ไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มรั่วซึมนะคะ ให้เห็นกันเลยว่าเครื่องตัวรถเป็นเครื่องที่กริบมากเลย ไม่มีคราบน้ำมันใดๆนะคะ รถสวยมาก อยากจะให้ลองสตาร์ทรถนะคะ ก็สามารถที่จะแอดไลน์มาหาเอิญได้นะ เพราะว่ารถมีเยอะนะคะ แล้วก็กุญแจตอนนี้อยู่ไกลจากเอิญแต่ว่าตัวรถคันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งให้กับคุณลูกค้าเลย อยากรู้อยากได้ยินเสียงห้องเครื่องนะคะ ก็สามารถที่จะแอดไลน์มาหาเอิญได้นะคะ ทุกคนนี่สวยมาก สำหรับลูกค้าที่ดูมาถึงตรงนี้นะคะ ต้องบอกก่อนว่าราคาที่เอิญแจ้งไปเมื่อต้นคลิปนะคะ อาจจะผิดพลาดนิดนึงนะคะ ราคาตัวรถคันนี้นะคะอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ต้นคลิปเอิญแจ้งไป ห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน นะคะ แต่ว่าราคานะคะของคันนี้จริงๆจะอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ถูกใจคันนี้จับจองออกรถนะคะ เพียง หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ สนใจโทร ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หก เก้า สาม แปด แปด สี่ ได้เลย สามารถแอดไลน์หาเอิญเบอร์นี้ได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้เอิญต้องฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เอิญด้วยนะ จะมาอัปเดตรถสวยเกรด เอ นะคะ ให้กับทุกคนได้รับชมอีก ไว้เจอคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ